ว้ายเฮ้ย โอ๊ย
ไม่เป็นตัว อุ้ย
นี่ไงสมน้ำหน้า
กูไม่กล้ากดป่ะไอ้เหี้ยกูเป็นโจทย์
เฮ้ย มันจะไปเล่นสักพักหนึ่งใช่ไหมทำชวนอะไรสักอย่างของมันจนขำแต่แม่ง
มาพอดี
มันที่
เก่งไหนอะดูดิ
เฮ้ย
มินมินมิน
โอเค
ในซ้ายแล้วนะอยู่ในซ้าย
ว้าวเก่งมาก เชี่ยเอ้า
One enemy.
ถ้าเขาอยากเล่นกับเราก็ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันทำได้ไง
งงจริง โอ้
โอ้ย
นี่ไงก็เดินเข้ามาแม่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ้ย
โอ้ย
ผมมาก
คมมาก
มีตัวนะ
นี่
ผม
เฮ้ยผม หมายความว่าไงอยากโดนอันเหรอ ไม่เล่นเลยเกิดมาตายเกิดมาตาย
โอ้เชี่ย โอ้ยเชี่ย แป๊บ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  เอ้า
เดี๋ยวตาย
เฮ้ยโอ้ย
เห็นหัวมันไหม
ตายเฮ้ยมันโดดมาอีกแล้ว
โอ้ยสองตัวเฉยเลย
เธอ
กี่ตัวเดียว
ไอ้สบอ
นี่ไง